สวัสดีค่ะ Dragon Raja คนไทยทุกคนนะคะ วันนี้มาจากเซิร์ฟยุโรป เอส สามสิบ ก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาชีพเขียวนะคะ ไม่แน่ใจว่าออกมาหรือยัง rate ของเราก็จะสูงสุดในเซิร์ฟนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน แล้วก็ตัวเราก็จะมีพวก emblem เนี่ยสีส้ม สาม อัน มีภาษามังกรสีทอง สอง อันที่เหลือเป็นสีส้ม เราก็จะสู้กับคนนี้นะคะ เขาก็จะใส่ emblem สีส้มทั้งตัว ก็คือก็จะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ stat ที่มี แล้วก็ทั้งตัวเนี่ยมีภาษามังกรสีทอง เก้า อันนะคะ ค่อนข้างถึกแล้วก็มีความหมายมากๆ ถึงแม้ว่า rate ของเราจะมากกว่า สี่หมื่น แต่ก็ค่อนข้างสู้คนนี้ยากพอสมควร เรามาดูนะคะว่าเขาจะเน้น stat เอ็ม เอส เนาะ เก้าหมื่นสองพัน เราก็จะเน้น stat เอ็ม เอส เหมือนกันกับ เอ พี แต่ของเขาเหมือนจะไปทาง เหมือนจะไปทาง เอ พี นิดหน่อย ยังขาด เอ พี อยู่ อันนี้จะเป็น stat ของเราเนาะ จะเป็น เอ็ม เอส แสนหนึ่ง แล้วก็มี crit มีอะไร เออ ทีนี้เรามาดู skill ที่แพทเซตไว้สำหรับตัว พี วี พี เนาะ ก็เนี่ยตามนี้เลย ย้อนกลับไปดู แล้วก็ตัว อี เอ็กซ์ ก็จะเป็นตัวดาบตรงนี้ ก็คือจะหนีไม่ได้ข้อดีนะคะ แล้วมันก็จะมี stun ด้วย อันนี้เป็นเพื่อน อ่า ชาวจีนที่เล่นด้วยกันคนละกิลด์นะ แต่เราก็มาสู้กันสนุกสนาน ก็อันนี้อัปเกรด skill มี อ่า มี <laughs> มีการเซต พี วี พี อะไรเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น Deep Talent ที่ของของเขาจะเซตไว้เนาะ ก็เน้นไปทาง Attack ไม่ได้เพิ่มคำสาป อันขวาจะเป็นคำสาปเนาะ ทีนี้เรามาดูกันใช้ skill ยังไงให้คุ้มค่า <laughs> คนนี้เขาจะใช้โล่เนาะ เริ่มแรกก็เปิดด้วย อี เอ็กซ์ เลยค่ะ หนีไม่ได้อยู่แล้ว อี เอ็กซ์ ทีนี้ skill ก็จะแบ่งเป็นสองรูปแบบ skill สีน้ำเงินจะเป็นแมว สีชมพูจะเป็นนก damage แรงที่สุดจะเป็นแมว เพราะว่าถ้าเราไปเช็ค Deep Talent ที่แพทเซตอะ มันจะเน้นให้แมวอะมันตีแรงเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ skill แมวบ่อยมากกว่า skill นก แต่ถามว่า skill นกเนี่ยใช้ตอนไหน เรามาดูกัน อ่ะ เราใช้ skill อันนี้เขาใช้ skill นกใส่เรา เออ ก็คือมันจะทำให้เราติดคำสาปเห็นปะบนหัว แล้วเหมือนเราจะวิ่งวิ่งวิ่งเข้าประตู วิ่งไปคนละทิศคนละทาง อันนั้นก็จะเป็น skill คำสาป ที่เมื่อกี้เห็นแพทใช้ skill นกใช่ไหม เวลาเราโดน damage แรงๆจากคู่ต่อสู้อะใช้ skill นกมันจะย้อนเวลาแล้วก็เพิ่มหลอดเลือดเราขึ้นมาเนาะ ต้องคอยดูดีๆ ดูหลอดเลือดดีๆ แล้วก็คอยสังเกตว่าเขาใช้ skill damage แรงๆ อะไรบ้าง แนะนำว่าตอนที่มันใช้ skill แมวเนี่ยแหละ คือตัวสำคัญเลย มันตีเรารัวๆๆๆปล่อยมันตีแล้วก็ใช้ skill เอย้อนเวลาไอตัวนกอะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ นี่ ภาษามังกรทองนี่โดนหลายรอบเลยเนี่ย อ่ะดูเขาตีเราแล้วเมื่อกี้เห็นว่าใส่ skill ถ้าย้อนกลับไปดูแล้วสังเกตหลอดเลือดเราดีๆอ่ะจะเห็นเลยว่าหลอดมันเพิ่มขึ้นทันทีเลยทันทีที่เราใช้ skill เพราะฉะนั้นมันต้องกลับจังหวะถูกๆ ถ้าใครที่เล่นเกมแล้วปล่อย auto ใช่ป่ะขี้เกียจเล่นน่ะ อาชีพนี้ไม่เหมาะ ใครที่แบบขี้เกียจเล่นน่ะให้ไปไปเล่นหมัด แต่ถ้าเล่นเคียวเนี่ยเล่นให้ดีอ่ะต้องเซตไอ้ไอ้นกย้อนเวลาเนี่ยแหละโคตรขี้โกงเลย ก็ตามนี้แหละค่ะ <laughs> คนนี้เขามีหมดทุกอย่างเลย มีอ่าตัว Exo Robot ใช่ปะมี มังกร แล้วก็มีไอไอปีกอ่า Wing Goddess Wing ด้วย นางมีครบทุกอย่าง <laughs> อันนี้เรามีแค่มังกรอย่างเดียว ก็ขอจบ การชี้แนะเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย